อยากถ่ายรูป
อาเววันนี้น้องดินมาที่ไหนกันเนี่ย
เต่า
มาดูเต่าเหรอ เต่าอยู่ตรงไหนลูก
ไม่ใช่ไม่ตรงนี้
ตรงไหนตรงนั้นมีเต่าเหรอคะ ใช่หรือเปล่า ไปดูสิ
พ่อขึ้นไป
ตรงไหนลูก
ตรงนู้น
อ๋อมีไหมมีเต่าไหม ดูสิ
ไม่มี
มีจริงหรือเปล่า ไหน มาดูสิ โอ้โหเต่าจริงด้วย เต่าตัวใหญ่มากเลยน้องดินจะเห็นเต่าด้วย เต่ากำลังทำอะไรอยู่ลูก
เล่นกินแตงโม
กินแตงโมเหรอเอ้ยมาดูเต่าใช่ไหมลูก
ใช่
เต่าตัวใหญ่ไหม กลัวเต่าไหมลูกอะ
ไม่กลัว
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงนะ ไหนเต่ามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
มีแค่หนึ่งตัว เต่ามีแค่หนึ่งตัวนะครับเต่าน้องไวลินมาดูเต่าทุกวันเลยอย่างนี้ โอ้ยเต่าบก ใช่มันมอง เต่าตัวใหญ่มากกันนะลูกไปเราไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นไหม ไปตรงนู้นไปลูกป่ะ ไปดูสิว่ามีอะไรอีก ไปดูเต่าที่อยู่ข้างบนเนี่ยยายเนี่ยยายเอาอาหารมาให้เต่าข้างบนนะลูกยายเอาอาหารมาให้เต่าข้างบนนะไปดูสิ ไปดูสิ เฮ้ย <laughs> กระโดด ไปเร็ว ไปลูกไปดูสิยายเอา ไปดูยายเอาอาหารให้เต่าข้างบนนะปะ ไปเร็ว
ตัวนั่นแหละ
นะครับ น้องนี่ไปดูเต่าสิ
แปลงแล้วเหรอคะไม่เห็นกันนานแล้วค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะยายกัน สวัสดีค่ะ
ย่าหลวงป้าหลวงพูดมาก็เลยบอก
ฮะ เอานี่นะขึ้นมาดูเลยขึ้นมาดูเต่าข้างบนนะลูก
ไม่เจอลูกมีเจอเต่าน้อยอยู่ข้าง
อ๋อมีเต่าน้อย
ไม่เจอ
ครับ
ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น
ค่ะค่ะอยู่ตรงนู้น
อ๋อแต่ตรงนู้น
ย่าหลวงป้าหลวงพูดเลย
เอานี่มาเร็วมาดูขึ้นไปลูกขึ้นมา
ขึ้นไปลูกไป
ขึ้นไปดูซิว่ามีเต่าไหม
มาดูเออตัวเล็กอยู่ข้างกำแพง
ไปดูสิคะลูกไปดูซิมีเต่าอยู่ข้างบนหรือเปล่า มีไหมมีเต่าไหมลูก นี่ตรงนี้กำลังตามหาเต่านะครับเต่าบกมีไหมลูก มีไหม ไม่มีไปตรงไหนดีเอาขึ้นมาอีกไหม ขึ้นมาอีกสิ อีกสิ ไม่ต้องลงไปกันลูกเนาะเดี๋ยวเราไปข้างบนดีกว่าดูไหมข้างบนอุ้ยข้างบนสวยมากเลยไปเร็วพาพ่อขึ้นไปข้างบนหน่อยไปเร็ว นี่ไปดูข้างบนสวยสวยนี่ไปดู โอ้สวยมากเลยน้องลิน นี่บรรยากาศตอนเย็นที่นครไทยนะครับเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์